เปิดน้ำหนักล่าสุดอั้มพัชราภาหนักสุดในชีวิตขึ้นมาถึง หก กิโล หนักสุดในชีวิต เปิดน้ำหนักของอั้มพัชราภาล่าสุด เรียกได้ว่าทำเอาตกใจกันอย่างหนักสำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภา ซึ่งผ่านมานั้น เธอจะดูแลรูปร่างสัดส่วนให้เป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา แต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยโมเมนต์ที่ตนเองถึงกับต้องอึ้งหลังได้เห็นตัวเลขล่าสุดบนตาชั่งที่พุ่งขึ้นถึง หก กิโลกว่าๆผ่าน ไอ จี Story ด้วยน้ำหนักที่อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดแปด พร้อมแคปชั่นว่าหนักที่สุดในชีวิตละ พี่จะเอาจริงแล้วนะ ขึ้นมาตอนผอมน่าจะหกโลกว่าๆ หลังจากอาทิตย์หน้าเราจะตั้งใจลดละ ฟรุ้งฟริ้งสุดๆ สำหรับคู่จิ้นในตำนานพระเอกสามีแห่งชาติ ติ๊กเจษฎาภรณ์และนางเอกตลอดกาลอั้มพัชราภากับการกลับมาคราวนี้ในละครสุดโรแมนติก ลมพัดผ่านดาวช่องเจ็ดสี เอช ดี หวานไม่ได้พักเรียกได้ว่าสมใจกองเชียร์ที่ได้เห็นคู่นี้ ลมพัดหวนกลับมาเจอกันสักทีล่าสุดได้เวลาเอาใจทีมชายในฝันกันบ้างสำหรับคนที่ลุ้นซีนหวานๆพี่วัดกับหนูดาวได้เวลาสมหวังสักทีเดินทางมาถึงซีนหวานๆปาร์ตี้เล่นใหญ่เปิดโรงแรม แขกแน่นนักแสดงเพียบ เตรียมหัวใจของผู้ชมไว้ให้ดีนางเอกคนสวยอั้มพัชราภา มาในชุดเดรสเกาะอก ออร่าสวยใสเกาหลีเกาใจ สวยเด่นมาตั้งแต่ ห้าร้อย เมตร เติมความหวานด้วยการเต้นรำ ตามองตาก็รู้ใจกับรักแรกพบ พี่ติ๊กรัศมีความหวาน เคมีของคู่นี้ยืนยง คงกระพันข้าไม่ตาย ความทรงจำเมื่อในอดีตปลุกชีพ ติ๊กอั้มชวนกลับมาจิ้นชุดใหญ่ไฟกระพริบบอกเลยว่าฉากหวานๆซีนชื่นฉ่ำครั้งนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดใครไม่ได้ดูรับรองว่าเสียใจแน่นอน